นั่นล่ะรถเจ้าของรถนำแหน่อย่าเกินอ่ากินนั่นเต็มคักหลายอื้อพยายามอาอายุหลายแล้วมัน มันก็ธรรมดาล่ะดีแล้วล่ะเพราะว่าตอนเรากินเรากินมาโดนแล้วเดะสะสมเวลาลดมันก็ต้องใช้เวลาแหน่
เปลี่ยนจางปางมาทำความสะอาด เอ้ย ทำความสะอาด แปลนอื้อฮือเลย สามมื้อแล้วเนาะ
เห็นบ่แปลนก็เห็นบ่เทิงๆอืมนั่นล่ะออกมันก็มันก็ดู
อืม ฮ้อนต้นบักม่วงสองมื้อพี่น้อง
นี่ล่ะ
พุ่นน่ะ
ยามมาแม่ป้าก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะมันก็แปลนยามไปช่วยสิได้มาเบิ่งผู้อยู่เบิ่งก็
อืม
สบายเบาแรงก็สิโดน
อันนี้พี่สาวเพิ่นกลับมาปีละครั้งเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ กลับมาจากฟินแลนด์ปีละครั้งก็มาทำแบบนี้แหละ ทำความสะอาดเห็นนะ แป้นจางปางเลย
โอ๊ย ร้อน ร้อนหลาย อืม
อยู่เมืองนอกก็อันเฮ็ดอิหยังก็อยู่อยู่เมืองนอกก็อันขุดหิมะอันบ่
เออ ไอ้น้อยมาเมืองไทยกะอืมเฮ็ดงานบ้าน สบายแฮงหลาย
ชีวิตเมียฝรั่งพี่น้อง
มันสำบายคักหลาย
นี่ล่ะชีวิตเมียฝรั่งเพิ่นบอกว่า อยู่ฟินแลนด์ก็กวาดแต่หิมะมาบ้านเพิ่นก็ทำความสะอาดบ้านได้สามมื้อแล้วพุ่นน่ะ ต้นบักม่วงเป็นซาวเนาะขึ้นฮ้านลงทุกปีทุกปี มายามใดเพิ่นก็ฮ้านลงฮ้านลง เป็นเมียฝรั่งนี่มันบ่สำบายเดะแม่นบ่
โอ้ยลำบาก
แต่คนอันอิหยังก็ซุมบ่ทันซุมบ่ทันอยากได้ซุมบ่ทันได้ก็อยากได้แม่นบ่
โอ้ยผู้อยากเข้าก็อยากเข้าผู้อยากออกก็อยากออก
อืมเพิ่นว่า ผู้อยากเข้าก็อยากเข้าผู้อยากออกก็อยากออก บ่มีแนวพอดีเดะบ่แม่นสำบายเดะพี่น้อง
เออ ลำบากฝรั่งฝรั่งนี่ลำบาก
อืมฝรั่ง พ่อใหญ่ ผู้เพิ่นรวยก็มีเนาะ
บ่ได้ว่าดอก
แต่ผู้เพิ่นรวยคือจั่งอั่นยายอั่นอิหยังก็ยายชมพู่ก็เฮ็ดงานบ้านคือแม่ป้าจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดคือเราเป็นลูกจ้างเขานี่แม่นบ่
เวลา ใบไม้หล่นก็กวาดใบไม้เออกวาดใบไม้เวลาหิมะลงก็กวาดหิมะ
คือจั่งเราไปเป็นขี้
เวลาหญ้าขึ้นก็ตัดหญ้า
คือเราไปเป็นขี้ข้าเขาบ่
เออ เออ
อันผู้อันผู้อยู่ทางนอกก็อยากไป ผู้อยู่ทางนอกก็อยากได้แหล้วนี่
ฝรั่งผู้อื่นมันก็สิสำบายอยู่นั่นล่ะ
อืม แต่ผู้สำบายก็มี
ฝรั่งผู้อื่นเพิ่นก็สิสำบายอยู่นั่นล่ะแต่ว่ายายลำบากอยู่
อืม
ถือว่าลำบากบ่ได้ถือว่าสบายค่ะก็บ่ได้ถือว่า
อืม
ก็บ่ได้ถือว่าสบาย บ่ได้อยู่ซื่อๆต้องเฮ็ดเวียกตลอด
ผู้ ไปญี่ปุ่นก็กวดหิมะว่าติอันนี้ตาคนน้อยก็มาซอยยายก็ซอยคือกัน ตอนนี้ เพิ่นก็มาจ้างตาคนน้อยซอย แปลนแล้วทั้งข้างเรือนเพิ่นพู้นทั้งพู้น
งามอยู่เดะทางท้องกวดออกแล้วไปเบิ่งแหน่เป็นหยัง
อืม
ไปเบิ่งอันที่เฮ็ดแล้วพู้นแนวมาเปลี่ยนแนวบ่ทันได้เฮ็ดนี่สิมาไปยืนเบิ่งอิหยังเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้เอาไข่อิหยังนี่นะไข่นกมาแตก
ไส
บ่แม่นไข่นกห่า
มาแล้วเพิ่นก็เคลียร์ๆออกจั่งซี้แหละ เห็นบ่ เป็นใบไม้ใบไร่ พู้นซุมมันเฮ็ดแปลนจ่างป่าง แปลนจ่างป่างเลยพี่น้อง สามมื้อแล้วทำความสะอาด นำมื้อนี้เพิ่นใบไม้ใบไร่เพิ่นก็บ่ให้มีเดะ เนี่ย พ่อใหญ่สีดาย่างมาเบิ่งรอบหนึ่งละ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมียเพิ่นเฮ็ด เฮ้ย ได้ผัวได้ผัวอั่นฝรั่งนี่บ่แม่นว่าสำบายเดะพี่น้องเอ้ย ส่ำคล้ายคล้ายว่าส่ำเราเป็นคนรับใช้เขาเจ้าพู้นล่ะ เห็นพี่สาวเพิ่นเฮ็ดเวียกหวา ไปเมืองนอกก็เก็บหิมะ มาเมืองไทยเห็นบ่ นำสิเพิ่นก็เฮ็ดสะอาดสะอ้าน เพิ่นมาปีละครั้ง เรือนเพิ่นก็วิวทิวทัศน์ดีดี เบิ่งดูต้นอันนี้เพิ่นก็ฟันลงหมด ต้นบักมี่ พู้นน่ะหน่วยมันเพิ่นฟันลงแต่เสียดายคือหยัง พู้น แปลนจ่างป่างเลย วิวทิวทัศน์ก็ดีดีพี่น้องเบิ่งดูพู้นน่ะ อันส่วนใหญ่ฝรั่งเพิ่นอยากมาอยู่แต่จั่งซี้ล่ะเนาะ โอ้ รถเกี่ยวข้าวก็ม่วนปานโนเกี่ยวข้าวเนาะ นี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดแปลน มาทำช่วยเพิ่นสามมื้อแล้วพี่น้อง แปลนจ่างป่าง พู้นน่ะ หลังบ้านเพิ่นอีกพู้น เป็นนาอีก เป็นนาไปทางพู้นอีกสี่ไร่ นาเพิ่นก็ให้คนเฮ็ดพี่น้อง เบิ่งดูพู้นน่ะ น้อยหรือหลายส่ำใดเบิ่งเอาโลดพู้นน่ะ พุ่นยังอยู่พุ่นบ่ทันได้ตัดพุ่นน่ะอือคือเพิ่นสิพาตัดหมดเด้พุ่นน่ะพู้นเพิ่นสิพาตัดหมดพุ่นน่ะทางหลังบ้านเลาะไร่นาพุ่นน่ะอันนี้เอาแต่บริเวณบ้านนี่พี่น้องสามมื้อแล้วเด้นี่บริเวณบ้านสามมื้อแล้วบ่ทันได้แล้วอยู่มายามใดก็ทำความสะอาดเที่ยละสี่ห้ามื้อย่างพื้นมาที่นี่ย่างขัดพื้นโอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายแล้วนี่พุ่นน่ะเพิ่นปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ต้นไรเนาะแล้วก็ลาดปูนเวลานั้นก็เป็นขี้ตะลึนพอเพิ่นมาแต่ละปีเพิ่นก็มาขัดออก
ยายเว้าอีหยัง
มาบ้านบ่แม่นว่ามาพักผ่อนเด้พี่น้องมาทำความสะอาดบ้าน
เว้ากับผู้ใดไอ้ลายเว้ากับผู้ใดมึงอย่าถ่ายเฮียนยายเด้อน่ะอายเขาเจ้าโอ้ยเฮียนห้างมึงจะไปถ่ายเฮ็ดหยังน่ะอายเขาเจ้า
<laughs> โอ้ยตาคนน้อยก็ขยันขันแข็งแท้ๆอืม
อย่าเห็นหน้ายายเด้อน่ะอายอย่าให้เห็นเต็มเลยเด้อบ้านน่ะอายพระเจ้า ผู้บ้านน่ะอายผู้พระเจ้าบ้านหลังงาม <laughs> เจ้าของกำลังขี่นกขี่ฟูกดอกนี่มันเป็นฝรั่งด้วยฝรั่งขี่ฟูก
โอ้
เก้าสองปีแล้วยังบ่ทันได้รวยอยู่ค่ะ
โอ้ยบ่ว่าผู้ใดก็เป็นจั่งซี้ล่ะหลาย คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าหั้นล่ะเป็นเรื่องธรรมชาติ